เปิดให้ ถ้าเธออยากฟังเพลง อะไร ก็โทรมาขอได้เลย หรือโทรมาคุยเฉยๆได้เลย ที่คลื่นแห่งนี้
ครับสวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องที่ รับฟังอยู่ทางสถานีวิทยุชุมชนเพื่อสาธารณคนเมืองเก่า เก้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ นะครับในวันนี้นะครับ เอ่อกระผมเองนะครับ ชื่อดรธีรศักดิ์หงษ์เจริญนะครับสมัยเมื่อเมื่อก่อนก็เคยเป็น ท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมนะเวลานี้เกษียณแล้วนะครับ วันนี้ได้มาประชาสัมพันธ์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับที่จะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ที่ได้รับฟัง การกระจายเสียงที่นี่หรืออาจจะเมื่อรับฟังแล้วอาจจะบอกต่อกันไปนะครับเชิญชวนทุกๆท่านนะครับไป ทำสมาธิด้วยกันนะครับที่วัดไทยชุมพล จังหวัดสุโขทัยนะครับโดยสถาบันพลังจิตตานุภาพนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่วัดไทยชุมพล นั้นสาขาหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับจะเปิด รับสมัคร จะเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจนะครับที่จะนั่งสมาธิหรือทำสมาธิโดยการนั่งสมาธิและทำสมาธินั้นจะมีการเรียนวิชาสมาธิ ไปด้วยนะครับก็ ก็เชิญชวนวันนี้นะฮะตั้งใจที่จะมาเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องนะครับที่รับฟัง ผู้ฟังทุกท่านนะครับไป เรียน สมาธิหรือนั่งสมาธิด้วยกันที่ วัดไทยชุมพลจังหวัดสุโขทัยในตัวเมืองนะครับซึ่ง เราจะเริ่ม นั่งสมาธิแล้วก็เรียนสมาธิกัน เฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับตั้งแต่ วันที่ วันที่สิบ
มีนา มีนา สิบหก
วันที่สิบหก
มีนา
มีนาคมนะครับ เป็นต้นไปนะฮะโดยเรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านพ่อแม่พี่น้องที่สนใจในการทำสมาธิทุกท่านนะครับ นี่พ่อแม่พี่น้องอาจจะสงสัยว่า เรื่องเกี่ยวกับสมาธิเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับคือ หลายท่านอาจจะไม่เคยนั่งสมาธิมาเลยหลายท่านอาจจะ เคย ปฏิบัติมาแล้วเวลาเราไปวัดบางวัดที่เขาจะเชิญชวนนั่งสมาธิ หรืออาจจะไปบางสำนักนะครับที่มีการเกี่ยวข้องในการทำสมาธิอาจจะใช้ชื่อว่าไปทำวิปัสสนาบ้างอาจจะใช้ชื่ออื่นๆเนี่ยนะครับ และหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำสมาธิแล้วเป็นอย่างไรทำอย่างไร นะครับซึ่ง ในการทำสมาธิหรือเรียนสมาธิ ที่วัดไทยชุมพลนะฮะโดยสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาหนึ่งร้อยยี่สิบนั้นเนี่ยเราจะได้เรียนสมาธิแบบศิษย์มีครู ครูของเราก็คือสมเด็จพระญาณวชิโรดมนะครับ หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะครับ โดยพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรเนี่ยมีพระบรมครูคือหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ซึ่งมีสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับ หลายท่านนั่งสมาธิแล้วเนี่ยอย่างอย่างตัวกระผมเองเคยนั่งสมาธิมาบางครั้งก็นั่งสมาธิแบบพุทโธ บางครั้งก็แบบยุบหนอพองหนอ บางครั้งก็นั่งแบบสัมมาอรหัง ก็บางทีก็สับสนฮะว่าพระที่วัดนั้นสอนอะไรเราก็ทำไปตามนั้น แต่ในการทำสมาธิครั้งนี้นะครับ ถือว่าจะเป็นการทำสมาธิที่ถูกหลักการนะครับ และทำง่ายได้ผลเร็วนะครับ ไม่ไม่ทรมานร่างกายและจิตใจนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเราจะได้บุญได้กุศลได้สะสมบุญใหญ่ที่เกิดจากการภาวนาใหม่นะครับ ซึ่งพระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าถ้านั่งสมาธิกันแล้วเนี่ยเวลาศีลสิ้นลงก็จะพบทางดี สิ่งสำคัญก็คือเมื่อนั่งสมาธิแล้วเนี่ยจะทำให้เรามีจิตใจที่สงบมากขึ้น มีการมีการยั้งคิดนะครับ มีการยั้งคิด แล้วก็แน่นอนนะครับ จะทำให้ชีวิตในตัวเราเอง ครอบครัวเราเองนะครับ มีความร่มเย็นเป็นสุข เราสามารถที่จะครองสติในการดำเนินชีวิตได้อย่างดีนะครับ ซึ่งจะเป็นผลที่จะทำให้เรานั้นมีฐานะทางครอบครัวที่ที่ดีขึ้นนะครับ และมีความสุขมากขึ้น ร่ำรวยสมความปรารถนาในสิ่งที่ต้องการได้อีกด้วยนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำสมาธิแล้วเนี่ยมันเป็นการวิปัสสนาไหมนะครับ เป็นการวิปัสสนาไหม ซึ่งจริงๆแล้วการทำสมาธิโดยเริ่มต้นนั้นก็คือเป็นการทำเพื่อให้จิตใจเรามีความสงบมากขึ้นนะครับ เมื่อใจเราสงบมากขึ้นเนี่ยเราจะสามารถครองสติได้มากขึ้น คนที่นั่งสมาธิเป็นประจำเนี่ยจะทำให้สามารถที่จะครองสติตนเองได้มากขึ้นนะครับ การดำเนินชีวิตของเราก็จะมีความสุขมากขึ้น มีความยับยับยั้งชั่งใจ มีเหตุผล มีความรับผิดชอบ และมีเมตตามากขึ้นอีกด้วยนะครับ วันนี้จึงขอเชิญชวนท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่มีความสนใจไปเรียนสมาธิด้วยกันนะครับ เราจะเริ่มเรียนกันตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมนะครับ เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ซึ่งมีเวลาก็ไปนะครับ เวลาไปเรียนที่วัดมันก็เหมือนไปวัดนะครับ แต่งกายตามสบายนะครับ แต่งกายตามสบาย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องนุ่งขาวห่มขาวนะครับ เพราะสมาธินั้นอยู่ที่ใจเราสงบ แต่ก็แต่งกายตามสบาย แล้วก็สถาบันของเราเนี่ย เอ่อเรียนแล้วเราก็มีอาหารกลางวันเลี้ยงให้เรียนเลี้ยงกันฟรีๆนะครับ และเราจะไม่มีการเรี่ยรายนะครับ ไม่มีการชวนทำบุญนู่นทำบุญนี้ นะครับ เราจะฝึก ให้ทุกท่านนั้นรู้จักการทำสมาธิ ที่ถูกต้องตาม หลักของพระไตรปิฎกนะครับ แล้วก็จะเป็นพื้นฐานที่จะทำให้ท่านทุกท่านที่ทำสมาธิที่ถูกต้องนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานที่จะทำให้ท่านมีประสบความสุข และถ้าท่านต้องการที่จะวิปัสสนา หรือจะหาทางหลุดพ้นก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่ง วิชาสมาธิเนี่ยนะครับ ถ้าใครได้เรียนใครได้ปฏิบัติอย่างจริงจัง แล้วก็จะพบว่า เมื่อเราทำสมาธิไปมากๆเนี่ย จะทำให้พบกับสิ่งมหัศจรรย์ในจิตของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ ความมหัศจรรย์เบื้องต้นที่เกิดขึ้นขึ้นจากการทำสมาธินะครับ ก็อย่างที่กระผมได้เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าการทำสมาธิบ่อยๆและเป็นประจำเนี่ยจะทำให้เราเกิดการคลองสติ ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ก็จะทำให้ชีวิตประจำวันเรามีความสุขมากขึ้น แต่เมื่อนั่งสมาธิไปมากๆเข้านะครับ ความมหัศจรรย์ของความสงบนั้นจะทำให้เกิดเรามีพลังอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งก็จะเกิดกับทุกๆคนที่มีความตั้งใจที่ใฝ่หา สิ่งนั้น เช่น หลายท่านอาจจะอยากจะรู้อนาคต หลายท่านอาจจะ มีอภินิหารอะไร เช่นอยากจะระลึกชาติบ้างอะไรบ้าง การทำสมาธินั้นจะทำให้เกิดพลังจิตของเราเนี่ยสูงขึ้นและสามารถ ทำสิ่งต่างๆที่เราคาดไม่ถึงได้ บางทีนะครับ ผู้ที่ทำสมาธิเป็นประจำเนี่ย จะทำให้เกิด การแก้ปัญหาฉุกเฉิน แล้วสามารถประสบความสำเร็จ ได้อย่างงดงามแบบไม่น่าเชื่อนะครับ บางที ผู้ที่ทำอย่างนั้นได้เนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยเป็นบุญเหลือเกินนะที่ตัดสินใจแบบนี้เกิดเหตุการณ์กระทันหันขึ้นมา แล้วทำให้เกิดการตัดสินใจแล้วลงมือทำอะไรที่ฉุกเฉินได้อย่างถูกต้องอย่างมหัศจรรย์และอย่างไม่น่าเชื่อหรือบางที เหตุฉุกเฉินอะไรแล้วเกิดการรอดชีวิตขึ้นอย่างไม่น่าเชื่ออะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับซึ่งสมาธิจะช่วยได้มากทีเดียวถ้าเราปฏิบัติไปมากๆนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเกิดชาวนะจิต ในการที่จะ แก้ไขปัญหาชีวิตนะครับ แล้วก็จะทำให้เรานั้นมีความเป็นเลิศในจิตใจของเรามีความเป็นเลิศในการประกอบกิจการมีความเป็นเลิศในการคิด การทำงานได้อีกด้วยนะครับ